สวัสดีครับ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เปิดรับสมัครอาสาสมัครทหารพรานจำนวน หกสิบห้า อัตรา ทั้งชายและหญิง ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร หนึ่ง บุคคลพลเรือน เพศชาย จำนวน หกสิบสาม อัตรา คุณสมบัติของผู้สมัคร เป็นผู้มีสัญชาติไทย และบิดามารดา มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด เป็นผู้ที่ไม่เคยต้องคดีอาญา สำเร็จการศึกษาในระดับวุฒิการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หรือเทียบเท่าขึ้นไป ไม่มีรอยสักที่มองเห็นนอกร่มผ้า เมื่อแต่งกายชุดกีฬาด้วยเสื้อและกางเกงขาสั้น ไม่เคยเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินมาก่อน ยกเว้นผู้ลาออกไปรับราชการทหารกองประจำการ มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี และไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์ ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดา หรือผู้ปกครองเมื่อได้รับการคัดเลือก มีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป ไม่รับสมัครผู้ที่ต้องไปคัดเลือกการเกณฑ์ทหารในปีพศ สองห้าหกห้า นี้ สามารถว่ายน้ำได้ สอง บุคคลพลเรือน เพศหญิง เปิดรับสมัครจำนวน สอง อัตรา คุณสมบัติของผู้สมัคร สารภาพโสด เป็นผู้มีสัญชาติไทย และบิดามารดา มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด มีร่างกายแข็งแรง สามารถตรากตรำต่อการปฏิบัติหน้าที่ในสนามได้ ไม่เป็นผู้อยู่ในระหว่างเป็นจำเลยในคดีอาญาใดๆ ไม่มีรอยสักที่มองเห็นนอกร่มผ้า เมื่อแต่งกายชุดกีฬาด้วยเสื้อและกางเกงขาสั้น มีสัญชาติไทย อายุไม่น้อยกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ วุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หรือเทียบเท่าขึ้นไป ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร และน้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไป ผู้ที่มีความสามารถพิเศษ คอมพิวเตอร์ งานธุรการ จะได้รับพิจารณาพิเศษ สามารถว่ายน้ำได้ สมัครสอบทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พศ สองห้าหกสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ สมัครได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยนะครับ หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยนะครับ ติดตามข่าวสารการเปิดรับสมัครราชการทหารได้ที่ช่องทาง YouTube สวัสดีครับ